เป็นวันพระใหญ่นะญาติโยมนะ วันพรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่วันพระ15 ค่ำ เดี๋ยวเราจะขึ้นศาลา บำเพ็ญบุญกุศล มีการรับศีลอุโบสถ รับศีลอุโบสถ และฟังพระสวดมนต์ ฟังพระธรรมเทศนา ประจำวันพระ แล้วก็บังสุกุล บังสุกุล ให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วพรุ่งนี้วันพระนะญาติโยมนะ เตรียมตัว หลับตา หลับตา เพื่อไม่ให้จิตตัดสายไปที่อื่น ให้มีสติอยู่กับการฟัง ตามที่หลวงปู่จรัญท่านบอกว่า ฟังด้วยความเคารพด้วยจิตสงบ หนึ่ง สอง สาม นิ่ง
ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ขอถวายความเคารพแด่หลวงพ่อพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม พระอุปัชฌายะ หลวงพ่อพระครูภาวนานุกูล หลวงพ่อพระครูปัญญาประสิทธิคุณ ขอนอบน้อมแด่หลวงพ่อกันหาจันทโชโต หลวงพ่อพระครูโสพลธรรมพาน ฟองกันตเสียโรและบุรพาจารย์ทุกรูป ตลอดจนถึงหลวงพ่อดำพระในป่า และหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมธีรราชมหามุนี หรือหลวงพ่อเจ้าคุณโชดก ซึ่งท่านเป็นพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทย ขอความสุขความสวัสดีและความเจริญในธรรมจงมี แด่พระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ณ โอกาสบัดนี้เทอญ อัปปมัตตานะมียันติ บุคคลผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตาย การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพวันนี้ มีเรื่องสอบถามหลวงพ่อสักเล็กน้อย ว่าขณะที่ทำความสะอาดอยู่นั้น กระผมได้เห็นแมลงวันเกาะอยู่ที่พื้น อยู่ดีๆ แต่ผมมีจิตคิดจะไล่หรือแกล้งให้แมลงวันบินไป แต่ไม่ได้ทำนะครับ ยับยั้งชั่งใจได้ด้วยสติ แล้วก็ปัดไปเบาๆ ซึ่งต่อมาแมลงวันตัวนั้นที่ผมเห็นว่ามีอยู่ตัวเดียว มันก็บินมารังควานผมทันทีทันใด เหมือนแก้แค้น ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นบินมากวนเลย ขณะทำความสะอาด ผมจึงคิดในใจว่าเจ้าแมลงวันนี้คงจะแค้นเราละกระมังหนอ แม้แต่สัตว์ตัวเล็กตัวน้อย ซึ่งเป็นเดรัจฉาน ก็มีจิตอาฆาตเหมือนมนุษย์ใช่ไหมครับหลวงพ่อ หลวงพ่อช่วยเมตตาแนะนำเพิ่มเติมเสริมปัญญาแก่กระผมด้วยขอรับ สุดท้ายขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงดี และเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปสู่ความพ้นทุกข์ทุกคนทุกท่าน คนเราประมาทไปแป๊บเดียว ก็เผลอพลาดไปเสียแล้ว ผมเกรงว่าเผื่อผมจะรู้แสงสว่างมันก็มืดไปซะนานครับหลวงพ่อ พระสรวิทย์ปุณณโก อุปสมบท 23 มีนาคม พุทธศักราช 2568 วัดตาลเอน จริงครับท่าน จริงทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเราประมาท ไปแป๊บเดียวเนี่ยโหมันพลาดไปนาน แล้วกว่าจะสว่างได้บางทีมันช้านะครับ กว่าที่เราจะได้สว่าง แต่เราก็ยังโชคดีนะ เป็นบุญญาลาภที่มาบวชจึงได้เห็นความสว่าง ทีนี้ถึงคำถามที่ท่านบอกว่าแมลงวันมีจิตพยาบาทไหม มีแน่นอนครับ มีแน่นอน เพราะว่ายิ่งเป็นพวกเดรัจฉานยิ่งด้วย เขาไม่รู้พระสัทธรรมนะครับ ไม่รู้พระสัทธรรมเนี่ย น่าสงสารฝ่ามนุษย์อย่างพวกเราเยอะ มนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยยังพอได้รู้พระสัทธรรมบ้าง แต่ที่น่าสงสารไปกว่านั้นก็คือ ที่น่าสงสารไปกว่านั้นก็คือ มนุษย์ที่มีโอกาสจะรู้พระสัทธรรมนี่แหละ แต่ปิดกั้นตัวเอง ปิดกั้นตัวเองนะครับ ไม่ยอมให้พระสัทธรรมไหล วนเข้ามาในกระแสชีวิตเนี่ยนะครับ อันนี้มันน่าเห็นใจ น่าสงสารเหลือเกินนะครับ น่าสงสารเหลือเกิน นะ ที่เหมือนกับเขาเรียกว่าเต่าเฝ้ากอบัวนะครับ เต่าเฝ้ากอบัว พุ่มมลินเขาบินมาจากดงดอน เคล้าคลึงเกสรแล้วเขาก็บินกลับไป นะครับ แต่เต่าเนี่ยมันเฝ้ากอบัวอยู่อย่างนั้นเนี่ย นะ อยู่กับบัวก็ไม่รู้จักคุณค่าของบัว นะครับ เนี่ยน่าสงสารเหลือเกิน มนุษย์เราอย่าเป็นอย่างนั้นเด็ดขาดนะ เรามีธรรมะ มีของประเสริฐวิเศษแล้วนะครับ อย่าให้บาปอกุศลทิฏฐิมานะมันมาครอบงำใจนะครับ โมทนาบุญด้วย การนมัสการหลวงพ่อพระวิชาด้วยความเคารพครับผมมีข้อสงสัยอยู่ว่า ตัวสติที่เราพยายามฝึกหรือกำหนดอยู่ทุกวันนี้ สามารถเก็บสะสมไว้จนกว่าจะมีพลังใช่ไหมครับ แล้วตัวสติที่เราสะสมไว้จนเต็ม และมีกำลังพอแล้ว ตัวสติมีโอกาสที่จะหมดไป เหมือนกับที่เราใช้งานแบตเตอรี่ไปจนหมดหรือเปล่าครับหลวงพ่อ ขอความกรุณาจากหลวงพ่อแนะนำเพิ่มเติม เสริมปัญญาให้แก่กระผมด้วย ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยให้หลวงพ่อ สุขภาพแข็งแรงหายจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเร็ววัน และทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเช่นกัน ปราศจากอันตรายใดๆด้วยเทอญ จากพระอภิสิทธิ์อภิญาโนอุปสมบท 23 มีนาคม พุทธศักราช 2568 คืออย่างนี้ครับพระคุณเจ้า คือสติยิ่งใช้ยิ่งคมครับท่าน เหมือนมีดนะยิ่งลับ ยิ่งลับยิ่งคมนะครับ ยิ่งลับยิ่งคม สติปัญญาก็เหมือนกัน ยิ่งใช้ยิ่งเพิ่มพลัง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหมดนะครับ ไม่ต้องกลัวหมด ให้หมั่นใช้บ่อยๆนะครับ หมั่นใช้สติใช้ปัญญาบ่อยๆ ด้วยการที่เราฝึกเนี่ยแหละครับนะ ฝึก ไว้เนี่ยมีคุณมีค่าอย่างยิ่งเลยนะครับ พระคุณเจ้านะ การนมัสการครับหลวงพ่อเมื่อก่อนวันฌาปนกิจศพคุณยายชวีวัน กับผมได้มีโอกาสไปร่วมกันทำความสะอาดเมรุเผาศพ แล้วก็ได้กลับมาปฏิบัติธรรมใช้เจริญสติสมาธิปัญญาทำให้การปฏิบัติได้ผลดีครับหลวงพ่อจึงเรียนมาเพื่อทราบว่านี่คืออานิสงส์ของการปัดกวาดเสนาสนะใช่ไหมครับ ขอให้ทุกคนที่มีส่วนร่วมให้วัดเราได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยเทอญ พระธรรมทิติ รัตนญาโน คืออย่างนี้ครับพระคุณเจ้าธรรมทิติรัตนญาโน พระนาคเสน พระนาคเสนนี่มีปัญญาจะว่าไปแล้วก็ลองพระสารีบุตรเลยนะครับ พระนาคเสนกับพญามิรินนะครับ บุพกรรมของท่านเนี่ยกวาดใบไม้กวาดหยักเยื่อนะครับทำความสะอาดรอบวิหารอุโบสถเจดีย์นะครับมีอานิสงส์ขนาดเกิดปัญญาสูงเลยนะครับเพราะนั้นอานิสงส์ทำความสะอาดเสนาสนะนั้น ดีจริงๆครับอย่างที่ท่านบอกถูกต้องเลยทำให้การปฏิบัติธรรมเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากขึ้น เพราะนั้นเมื่อเราไปอยู่วัดที่ใดก็ตามเนี่ยนะมีญาติโยมหลายคนไปอยู่วัดแล้วจะช่วยปัดกวาดเสนาสนะขัดห้องน้ำห้องท่า ทำความสะอาดต่างๆนานานั่นแหละโยมเหล่านั้นเขาเห็นคุณค่าของการ สร้างกุศลที่จะต่อเติมเสริมปัญญาให้ดีขึ้น การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพวันนี้นั่งกรรมฐานได้60นาที เนื่องจาก 2-3 วันผ่านมามีอาการหลุดสติ นั่งด้วยความตั้งมั่นมีสติแน่วแน่ตลอดพยายามใช้รู้เท่าทันสิ่งที่ปรุงแต่ง ทำให้สติดับไปอย่างรวดเร็วยังมีอาการตัวโยกและวูบบ้างเพราะสมาธิ ที่เกิด และยังมีการเผลอสติแต่พยายามใช้สติดึงกลับมา รู้ให้ทันให้ได้ครับ และมันก็พยายามได้ผลดีนะครับผลปรากฏว่าทำให้สามารถดึงกลับมาได้เรื่อยขึ้นอย่างดียิ่งเลยครับหลวงพ่อพระณัฐกิจรัตนภัทโท อุปสมบท 2 เมษายน 2568 อันเนี้ยจริงของท่านจริงของท่าน คือถ้าหากว่าตัวโยกตัวลอยตัวเบาเนี่ย นะเป็นอาการพวกปิติต่างๆเอาสติเสริมเข้ามาสติเสริมเข้ามานะครับก็จะช่วยนะให้ผ่านพ้นสิ่งเหล่านั้นไปได้ เพราะสติและปัญญานั้นเป็นตัวตัดตัวเพิ่มนะครับนะ เพิ่มด้วยนะครับและตัดด้วยนะท่านคือตัดอารมณ์ที่ไม่ดี แล้วเพิ่มฝ่ายกุศลเข้ามาเพิ่มฝ่ายกุศลเข้ามานะครับ การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพในการทำกิจวัตรสงฆ์ต้องทำหลายอย่างกับผมพยายามกำหนดสติในอิริยาบถย่อยตามที่หลวงพ่อเคยแนะนำ ผลปรากฏทำให้มีสติในการปฏิบัติกิจดีมากขอขอบพระคุณที่หลวงพ่อเมตตาแนะนำการฝึกสติตัวต้นและอิริยาบถย่อยทั้งในเรื่องสติปัฏฐานสี่และสอบอารมณ์ให้ตลอดช่วงที่มาบวชเป็นพระในครั้งนี้ขอขอบคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงพระสมคิดรัตนสุโภ นะครับอนุโมทนาด้วยนะพระสมคิดก็เป็นผู้ใหญ่นะครับเป็นผู้ใหญ่เหมือนหลวงพ่อสมศักดิ์ธรรมรัตโนพอเป็นผู้ใหญ่เนี่ยได้ผ่านโลกผ่านประสบการณ์อะไรมาอย่างเงี้ย ก็ทำให้ เห็นอะไรต่างๆได้ดีนะเพราะนั้นประสบการณ์ส่วนนั้นเนี่ยทำให้ เกิดธรรมะนะปล่อยวางได้ดีไม่เหมือนพระเด็กๆหนุ่มๆอะไรเงี้ยเนาะบางทีก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ชีวิตก็น่าเห็นใจท่าน แต่พระเด็กๆหนุ่มๆหลายๆรูปก็เปลี่ยนนิสัยได้เยอะเลยนะ คือแก้ตัวเองไปได้เยอะเลยอะนะสึกไปในชนิดผู้ปกครองพ่อแม่เนี่ยมาขอบคุณแล้วขอบคุณอีกเลยบอกโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าการบวชจะเปลี่ยน นิสัยลูกชายที่แบบปกติก็ไม่ค่อยจะเอาเรื่องเอาราวอะไรกับงานทางบ้านเนี่ยพอหลังจากสึกไปแล้วนี่โอ้โหรับผิดชอบดีมากรู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ทำอะไรมีสัมมาคารวะมีเหตุมีผลคิดเองได้อะไรเงี้ยไม่ต้องให้ผู้ปกครองคอยจ้ำจี้จ้ำไชแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทุกคนแฮปปี้มีความสุขมากกับการพาลูกหลานมาบวชเป็นพระและได้ปฏิบัติธรรมนะได้ปฏิบัติธรรมที่วัดตาลเอนของเรานะ การนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพการปฏิบัติธรรมภาวนาในแต่ละวันเกิดสติคิดได้อย่างหนึ่งว่ายากแท้แต่ไม่เคยอันนี้เป็นความจริงอะไรที่เราไม่เคยทำมันจะยากเสมอแต่ถ้าเราเปิดใจและทำบ่อยๆความยากมันจะลดเรื่อยลงไป จึงอยากให้ทุกคนลองเปิดใจ ในการปฏิบัติธรรมดู ทิศศักกฤษ จริงของทิศนะฮะทิศแปลว่าบัณฑิตนะบัณฑิต กราบนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพ ผมได้เข้ามาอุปสมบทเป็นพระภิกษุตามความตั้งใจดีแล้วตั้งแต่วันที่ 24 ที่ผ่านมามีความรู้สึกปิติ ใจเป็นอย่างยิ่งกับผมมีความต้องการจะฝึกเดินจงกรม 3 ชั่วโมง นั่ง 3 ชั่วโมง จะสามารถทำได้ไหมครับ ปัจจุบันนี้ ผมสามารถเดิน 2 ชั่วโมง นั่ง 2 ชั่วโมงได้แล้ว ขอหลวงพ่อช่วยเมตตาแนะนำด้วย เอาดีนะ ดีนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ดีเห็นด้วยเลยนะครับ เราอาจจะเพิ่มไป จาก 2 ชั่วโมง ถ้าใจเด็ดก็เอา 3 ชั่วโมงไปเลย หรือถ้าอยากจะแบบลองดูก่อนก็เอาเป็นเดิน 2 ชั่วโมงครึ่ง นั่ง 2 ชั่วโมงครึ่ง พออยู่ตัวดีแล้วสัก 3 วัน 5 วัน 7 วันอยู่ตัวดีแล้ว ก็เพิ่มเป็นเดิน 3 ชั่วโมง นั่ง 3 ชั่วโมงอะไรทำนองนี้นะ การตั้งสัจจะว่าจะไม่ขยับตัวจนกว่าจะครบเวลา แต่เมื่อเราปฏิบัติไปในท่านั่งจนเกิดความล้าขึ้นมา หลังจากนั้นเรากำหนดยืดตัวหนอ เพื่อจะยืดตัวให้มารับรู้สภาวะที่แท้จริงในการปฏิบัติ แบบนี้ถือว่าเสียสัจจะอธิษฐานไหมครับหลวงพ่อ โดยปกติผมจะตั้งสัจจะอธิษฐานว่าจะไม่ออกจากการปฏิบัติจนครบเวลาที่ตั้งไว้ครับหลวงพ่อขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรง พระกสิเดชวชิระโพธิ อุปสมบทวันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเธอตั้งสัจจะว่าจะไม่ขยับตัวเนี่ย เราก็ต้องไปดูคำจำกัดความของคำว่าขยับตัวเนี่ยมันอยู่ตรงไหน นะคือต้องนั่งอยู่ในท่าเดิมนิ่งตลอดเลยหรือไม่ นะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะขยับไม่ได้เลยนะ จะไม่ขยับไม่ได้เลยอะแต่ถ้าบอกว่าจะไม่เปลี่ยนท่านั่ง จะไม่ลุกไปก่อนอย่างเงี้ยเราก็จะเหลือแค่ไม่เปลี่ยนท่านั่งกับไม่ลุกไปก่อน ใช่ไหมแต่ถ้าขยับยืดนิดหน่อยงอนิดหน่อยเอี้ยวตัวนิดหน่อยอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์นั้นใช่ไหมเพราะนั้นต้องไป ดูคำว่าขยับตัวให้ดีว่าขยับตัวเนี่ยมันมีขอบเขตไปถึงตรงไหนอย่างนี้เป็นต้นนะ เราก็ดูความเหมาะสมให้เป็นทางสายกลางนะเป็นทางสายกลางคือไม่ตึงเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนเกินไป กล่าวนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพบางครั้ง ผมมีนิสัยใจร้อนและก็ควบคุมจิตใจไม่ค่อยจะอยู่ จะมารู้สึกตัวอีกทีก็ทำไปแล้วพูดไปแล้วบางครั้งก็รู้สึกผิด กับการกระทำที่ใจร้อนโกรธง่าย ผมจะแก้ไขอย่างไรขอรับหลวงพ่อ บางครั้งมันเผลอตัว คุมไม่ทันจริงๆ กำหนดไม่อยู่เลย ขอให้หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์พร้อมทั้งหลวงพ่อทองเติมเจ้าอาวาสวัดป่าดอยภูคาแห่งนี้ หลวงพี่และแม่ชีและญาติโยมที่อุปถัมภ์มีความสุขทุกคน จากสามเณรชินวัตรช่างเหล็กอายุ 13 ปี คืออย่างนี้ลูก หนูต้องพยายามฝึกเยอะๆนะ ฝึกคุมใจนี่แหละ ฝึกคุมใจนี่แหละนะ โกรธเนาะ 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 รู้เนาะ รู้เนาะ พยายามตัด ข้อ2 หลวงพ่อจะให้ ทีเด็ดเธอไปเลย พยายามฝึกเจริญเมตตา พยายามฝึกเจริญเมตตา ฝึกเยอะๆเลย จะยืนเดินนั่งนอนไปไหนมาไหน เอาบทสั้นๆเนี่ยแหละลูก สั้นๆเลยนะ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ภาวนาอย่างเงี้ย ซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำไปซ้ำมา วนไปวนมาอย่างเงี้ย ให้จิตเธอเนี่ยมีความปรารถนาดี เห็นเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์และเกิดความสงสาร ถ้าเกิดความสงสารเป็นกรุณาเมื่อไหร่ เมตตาที่บริสุทธิ์จะเกิดตามมาทันทีเลยลูก และจะแก้นิสัยนั้นได้ ระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าจะแก้ให้หายขาดเนี่ย ก็จะต้องใช้ปัญญา ซึ่งจะต้องถึงในจุดที่เรียกว่าเป็นอริยบุคคลกันนะ การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ ตั้งแต่ผมไปโรงเรียนรู้สึกปีนี้ผมเปลี่ยนแปลงไปมาก ผมมีความสนใจในการเรียนมากขึ้นกว่าสมัยตอนอยู่ทางบ้าน และก็การทำการบ้านและส่งงานผมทำครบ จนรู้สึกไม่อึดอัดต่อการเรียนแล้ว นี่คือเป็นอานิสงส์จากการเดินจงกรมนั่งกรรมฐานที่วัดป่าดอยภูคา จึงเรียนมาเพื่อทราบ ขอให้หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์พร้อมทั้งหลวงพ่อทองเติม มีสุขภาพแข็งแรง จากสามเณรภูริพัฒน์เตชะพิมพ์ อายุ 13 ขวบ วัดป่าดอยภูคา ดีมากเลยลูก หนูทำถูกต้องเลยนะลูกนะ หนูทำถูกต้องเลยนะ เป็นสิ่งที่ดีมากจริงๆ เนี่ยแหละเป็นอานิสงส์เลยญาติโยมฟังไหมนะ สามเณรมาบวชแล้วก็เรียนหนังสือกันด้วย บวชเป็นเณรด้วย ไม่ใช่ง่ายนะโยม กลับมาจากโรงเรียนต้องมานั่งทำวัดเย็นด้วย มาปฏิบัติกรรมฐานด้วย แล้วก็ไปทำการบ้าน แล้วถึงจะนอนได้ เนี่ยทุกวันนะกิจวัตรของเณรที่วัดป่าดอยภูคา เพราะนั้นโยมทำบุญ วัดป่าดอยภูคาเราเนี่ย ไม่ใช่แค่สร้างวัตถุนะโยม ไม่ใช่แค่สร้างวัตถุนะ อย่าไปเข้าใจผิดนะ เราได้สร้างบุคลากร ได้สร้างบุคคล ได้ให้โอกาส เด็กๆเหล่านี้ได้มีโอกาสมาบวชเรียนเนาะ น่าชื่นใจนะ การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์สภาวะตัวสะดุ้งตอนที่ปฏิบัติอยู่คืออะไรครับและผมจะแก้ไขอย่างไรตอนนี้การบวชเรียนของผมเป็นไปด้วยดีขอหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์และผู้ร่วมทำบุญสนับสนุนมีความสุขแต่มณีนสุภชัยทรงเจริญกุลอายุ13 ปีจากวัดป่าดอยภูคา อาการตัวสะดุ้งนะตัวสะดุ้งนะเป็นเพราะว่า มันมีสภาวะตัวหนึ่งเกิดขึ้นซึ่งสภาวะตัวนี้ พอเรามีความตั้งมั่นเนี่ย นะจิตจะเริ่มเป็นเอกคตาเนี่ย นะมันจะมีอาการเผลอแวบ นะเผลอแวบแต่ไม่ใช่แวบคิดนะลูกเผลอแวบสะดุ้ง นะทีนี้เอาสติแทรกเข้าไป นะสติแทรกเข้าไปรู้ให้ทันและตัดให้ได้รู้ให้ทันและตัดให้ได้สำหรับผู้ฝึกใหม่ย้ำนะผู้ฝึกใหม่ๆเนี่ยเรายังไม่สามารถรู้ให้ทันและตัดได้เนี่ย ฝึกใหม่นะขอย้ำนะ เราก็ต้องเอาคำบริกรรมเข้าไปใส่นะเช่นรู้หนอรู้หนออย่างเงี้ยเป็นต้นก็จะช่วยได้นะจะช่วยได้ การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพไม่ค่อยเห็นพองยุบและกำหนดที่เห็นเด่นชัดแทนนั่งหนอร้อนหนอก็พบอาการตัวโยก จึงกำหนดโยกหนอโยกหนอจนเบาจนหลุดมาเจ็บตึงกำหนดว่าเจ็บหนอตึงหนอแล้วก็มีอาการที่ใจโกรธกำหนดโกรธหนออยากให้หมด เวลากำหนดอยากหนออยากหนอจนเห็นความรู้สึกเกิดปิติขนลุกกำหนดปิติหนอปิติหนอไปจนครบเวลา ต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่จัดสถานที่สัปปายะและจัดปฏิบัติธรรมให้มีตลอดปีซึ่งแต่ละคนมีเวลาว่างที่ไม่เท่ากันจะได้มีโอกาสเข้ามาปฏิบัติได้ตลอดเวลา ขอให้หลวงพ่อประสบแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรง ให้พระคุณเจ้าและญาติโยมมีความสุขโยมอัจฉริยาวงศ์พิวัฒน์อนุโมทนาสาธุด้วยนะโยม คือเราจะเห็นได้ว่าคุณโยมท่านเนี้ย ท่านใช้วิธีเอาสติเข้าไปใส่ตลอดเวลาใช่ไหมพอร้อนก็ร้อนหนอพอโยกก็โยกหนอพอ เจ็บก็เจ็บหนอพอโกรธก็โกรธหนอพออยากให้หมดเวลาก็อยากหนอนะพอกำหนดไปสุดท้ายมันเกิดปิติเห็นไหมโยมคุณโยมบอกว่ารู้สึกเกิดปิติขนลุก พอเกิดปิติเขาก็ไม่ได้พอใจแค่นั้นโยมก็ยังกำหนดต่อไปว่าปิติหนอปิติหนอใช่ไหมอันนี้คือลักษณะของผู้เจริญสติที่ดีต้องขอฝากไว้นะเป็นตัวอย่าง ที่น่าชื่นชม การนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพ ลูกมีโอกาสทำงานในตำแหน่งผู้จัดการทั้งหมด3ที่ประมาณ18ปี ลูกทำงานด้วยความขยันและซื่อสัตย์กับบริษัททุกแห่ง แต่ลูกกลับเจอเหตุการณ์จนทำให้ลูกต้องออกจากบริษัท เพราะเรื่องคล้ายๆกันคือถูกใส่ร้ายป้ายสียุยง ซึ่งมาจากคนสนิทและใกล้ตัวลูกเอง ถึงแม้จะทำงานที่ล่าสุดลูกก็มีเหตุให้ได้มาร่วมงานกับคนที่เคยรู้จักกับลูกรู้สึกไม่ดี จึงตัดสินใจลาออกมาเองเพราะคิดว่าคนที่ลูกพบคือคนที่เป็นกรรมเวรกัน ครับที่อยู่ง่ายครับใจอยู่ยาก จึงเป็นเหตุให้ลูกจำเป็นต้องตัดสินใจลาออก และได้มีโอกาสใช้เวลาตรงนี้มาปฏิบัติธรรม เสริมสร้างกำลังใจและสติปัญญา ซึ่งลูกคิดว่าลูกตัดสินใจทุกอย่างในช่วงที่เวลามาปฏิบัติธรรม จะทำให้ลูกได้สติมากขึ้น ลูกคิดว่าการปฏิบัติธรรมจะทำให้ลูกมีสติกลับไปทำงานและตั้งใจทำแบบมีสติ ลูกจะต้องทำได้ดีกว่าเดิม ตลอดเวลาที่ลูกมาปฏิบัติธรรม ลูกเห็นคุณค่าแล้วว่าการปฏิบัติธรรมนั้นเป็นการเพิ่มสติ ได้ดีลูกแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรแต่ละคนแต่ละท่านมาโดยตลอด ทุกครั้งที่ลูกตกงาน ชีวิตลูกไม่เคยลำบากเลย เพราะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาช่วยเหลือ เป็นเพราะที่ผ่านมา ลูกอาจจะเคยดูแลคุณพ่อคุณแม่ ให้ท่านได้รับความสุขสบายมาโดยตลอด ลูกพยายามมองในแง่ดีเพื่อให้ใจไม่เป็นทุกข์ การที่ลูกคิดแบบนี้ถูกต้องไหมเจ้าคะ ขอหลวงพ่อช่วยโปรดเมตตาแนะนำเพิ่มเติมเสริมปัญญาด้วย นางสาววารีไหมรัก ดีโยมคิดถูกเลยนะเรื่องที่เรากตัญญูต่อมารดาบิดาเนี่ยนะ และเรื่องที่เราแผ่เมตตาแผ่บุญให้กับ สรรพสัตว์และก็เจ้ากรรมนายเวรอะไรก็แล้วแต่ที่โยมว่าเนี่ย อันนี้ดีมากดีมาก แต่โยมจะเสริมเพิ่มเติมเข้ามาก็คือว่าการมีสติ และปัญญา การมีสติและปัญญานี่สำคัญนะ เพราะว่าสองอย่างเนี้ย จะช่วยให้โยมรอด นะ ช่วยให้โยมรอด และการแผ่เมตตาบ่อยๆนะ การแผ่เมตตาบ่อยๆเนี่ย คนที่คิดร้ายจะกลับกลายมาเป็นมิตรกับโยมนะ หรือถ้าเขาไม่สามารถปรับตัวเขาได้ สุดท้ายเขาจะแพ้ภัยตัวเองไป อย่างนี้เป็นต้นนะ แต่เราจะให้อภัยเขา นะ แต่เราจะให้อภัยเขา เพราะการให้อภัยนั้นนะจะทำให้ใจของเราเนี่ยมีความสุขสงบเย็นนะ ส่วนอันไหนที่เราจะต่อสู้ ไปตามวิถีของทางโลกเพื่อรักษาสิทธิ์ตามกฎหมาย อันนี้เราก็มีสิทธิ์ทำได้ ไม่ได้เสียหายอะไรนะ อย่าไปเข้าใจผิดอย่างนั้นนะ ว่าเราจะต้องยอมกับทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ เพราะว่าคนบางคนเนี่ยโยม เป็นคนเขาเรียกได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาวาอันนี้เราต้องยอมรับความจริงนะต้องยอมรับความจริงต้องเอาข้อเท็จจริงมาคุยกันอย่าดราม่าไม่ได้โยมทางโลกนะมันไม่ได้สวยหรูเหมือนทางธรรมหรอก ใช่ไหมโยมก็รู้ว่าอาตมาก็อยู่ในวัดมาตั้งนานอาตมายังรู้เลย ทางโลกอ่ะมันไม่ได้สวยหรูมันอยู่ทางธรรมหรอกนะเพราะฉะนั้นนะบางสิ่งบางอย่าง เราไม่ใช่ว่าจะไม่ให้อภัยเขาให้อภัยนะให้แน่อโหสิกรรมนะให้แน่จริงไหมโยมแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างอันไหนที่ทางโลกพูดถึงทางโลกนะที่จะรักษาสิทธิ์ได้ก็รักษาสิทธิ์ไว้อย่างนี้เป็นต้นนะพอเข้าใจเนาะไม่งงเนาะแต่การให้อภัยการมีสติการมีปัญญา ในการดำเนินชีวิตเนี่ยอันนี้สำคัญ นะเป็นสิ่งที่ต้องมีต้องทำนะต้องทำนะ การนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพโยมมีความทุกข์ใจมาก เมื่อปี 2558 จำโยมได้ไหมที่โยมเข้าไปกราบ หลวงพ่อ จิ ที่กุฏิข้างอุโบสถวัดอัมพวัน ซึ่งมีพี่คนหนึ่งพาไปสมัยนั้นโยมยังปฏิบัติธรรมช่วงใหม่ๆคล้ายๆกับว่าเรามีศรัทธาแรงกล้า และมีศรัทธาที่ไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญาไม่ได้นึกถึงอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้น ที่โยมไปตั้งสัจจะอธิษฐานในโบสถ์ไว้ก่อนที่จะไปหาหลวงพ่อจิโยมได้ตั้งสัจจะกับท่านไว้ว่าชีวิตนี้หนูจะไม่แต่งงานจะไม่มีสามีให้เป็นความทุกข์แต่พอหลังจากนั้นผ่านมาโยมก็ ไม่ค่อยได้ปฏิบัติกรรมฐานและสุดท้ายจิตใจก็อ่อนแอพอมีผู้ชายเข้ามา support โยมก็เลยจำเป็นต้องแต่งงานไปเจ้าค่ะแต่พอหลังจากนั้นมาชีวิตโยมไม่ค่อยดีเลยลุ่มลุ่มดอนดอนมาตลอดไม่ค่อยมีความสุขสามีที่แต่งงานกันก็เลิกลากันเรียบร้อยไปแล้ว ทำให้โยมมีความทุกข์ระทมขมขื่นใจหาความสุขอะไรไม่ได้เลย โยมมานึกถึงหลวงพ่อจิ แต่สมัยก่อนคนแถววัดอัมพวันเขาเรียกกันว่าพระอาจารย์จีพระอาจารย์จีนะเจ้าคะ โยมติดตามใน Facebook และ YouTube ของวัดพบว่าท่านมาเป็นเจ้าอาวาสวัดตาลเอนแล้วโยมก็ติดตามผลงานการเผยแพร่ธรรมะของท่านมาอย่างต่อเนื่องสักพักหนึ่งครั้งนี้จึงตัดสินใจเขียนมาขอความเมตตากรุณาสงเคราะห์ โปรดโยมด้วยว่าโยมจะแก้ไขอย่างไรดีในกรณีที่โยมผิดสัจจะต่อหลวงพ่อพระประธานในอุโบสถดังกล่าวแล้ว ขอเจริญพรคุณโยม ในเบื้องต้นนะในเบื้องต้น นะเราก็อาจจะ ต้องใช้ธรรมะนี่แหละเป็นหลักสำคัญที่ใหญ่ที่สุดเลย นะหลักธรรมะก็คือว่า ต้องปรับใจวางใจนะเพราะว่าสิ่งนั้นมันผ่านไปแล้วคุณโยม เราไปนึกย้อนกลับไปเนี่ย ใจมันก็กลุ้มกังวลเปล่าๆจริงไหมคุณโยมนะนึกย้อนกลับไปใจมันก็กลุ้มกังวลเปล่าขอเจริญพร